สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เดี๋ยวมาดูทางเฉอะแฉะครับ กับทีมงานเสียทูลเพิ่มพูนทรัพย์ครับ ใช้โกบิโก้ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี ครับ กับหมอตาล หมอตาลสายลั่น ตาลเทไหน ไหนที่สองป่ะ อือกำลังบึ้นบึ้นเลยมาเส้น <laughs> โอ้ ได้ได้ได้ หินค่อนข้างจะเยอะครับ ดินเหลืออีกค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน <laughs> เอา เดี๋ยวมาดูโจโจ้ครับ โจโจ้สายลั่น อันนี้ร็อกกี้ครับ น่าจะไปเอ่อใส่เทอร์โบมานะคันนี้ เสียทุนนี่จะมีงานตลอดทั้งปีครับ เพราะว่าดินเขาค่อนข้างจะเยอะ ฟันก็จะหมดแล้ว น่าจะเป็นทีมงานเดียวครับที่ ขนดินอยู่นะช่วงนี้ ทีมงานอื่นจอด นั่นแหละไปเจอกันประมาณเดือนพฤศจิกาธันวา เริ่มลงงานกันแล้วครับ แต่ช่วงนี้หน้าฝนก็ใครมีดินก็ ขุดไปดำได้เพราะว่า ช่วงนี้ ไม่มีใครวิ่งเขาก็ต้องการดินเหมือนกันครับ ดินส่วนมากจะเอาไปทำ หลุมบังเกอร์ ไปวางข้างบนของท่อนะ ฝนตกครับเพิ่งหยุด ว้า ดูแต่ละตักของเขาก็ เยอะเหมือนกันนะ ผสมไปเลยครับ ผสมดิน ดินตมไปด้วย <laughs> ใครมีดินช่วงนี้ได้เปรียบครับ ไป บอกว่ากำลังลื่นๆ ใส่ไม่เยอะครับ โอ้ เสียงหอนเสียงหอน มาดูคันนี้ครับรักประเทศไทย เราเป็นคนไทยครับ ต้องรักประเทศไทย ต้องมีธงครับ อันนี้มาจากอู่อินตันการยางครับส่งประกวด แฝดสี่ ลงไปข้างล่างไม่ได้ครับ แฉะมาก อันนี้ก็เสียทูลเพิ่มพูนทรัพย์ครับ รถเท่าแก่เองเลยขับเองมั้ง ใกล้จะหมดงวดแล้วครับ คันนี้ แมคโครนะ น่าจะเหลือแค่ปีเดียวมั้ง ใกล้จะประสบความสำเร็จครับ จะเป็นไทยแล้ว ใหม่ป้ายแดงนะ ตอนนี้สีก็จะจางๆหน่อย เพราะว่าอยู่แต่ตากแดดครับ งานไม่ค่อยได้หยุด คันนี้แรงอยู่แล้ว แทบจะไม่ต้องเหยียบครับ